เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นบอนแผลงมาจากตระกูลลิง มีหูด้วยนะคะ ต้นนี้มีหูด้วยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้ยายมา อัปเดตราคาบอนมาดูบอนหรือต้นไม้ที่ตลาดเพชรบูรณ์ ส่งท้ายปีเก่ากันนะคะว่า สถานการณ์ต้นไม้ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะบอนร้านลุงเขาเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นบอนแผลงมาจากตระกูลลิง เนี่ยค่ะก็มีหูด้วยนะคะ ต้นนี้มีหูด้วยค่ะเนี่ยเนี่ยหลอดก็กำลังจะกลางเลยนะคะเนี่ยใบยังไม่กลางดีเลยเขามีหูแล้วค่ะ นะคะ แต่ใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเขากัดไม่หมด เขาจะกัดด่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของเขาก็เขาไม่ทราบว่าเขาจะเรียกอะไรแต่เขาบอกว่าเป็นเป็นตระกูลลิงค่ะอันนี้อีกต้นนึงนะคะ เพื่อนๆดูใบนี้นะคะสวยมาก เขาก็ไม่มีชื่อค่ะเขาบอกว่าเป็นเป็นไม้แผลง ไม้แผลงค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้เลย นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้งามมากเขาเป็นไม้ ลุงเขาแยกกอออกมาค่ะเขาจะเป็นกอเดียวกันใหญ่ๆ เนี่ยค่ะใหญ่ๆพวกเนี้ย
กลมยาวบานเหมือนหูลิงอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีสีด้วยสีเขียวสีแดงอยู่ในใน
อยู่ในหูเขาอะใช่ไหมโอ
ครับอยู่ในหูมันจะยาวก้ลมๆยาวๆยื่นออกมานะครับ
เพื่อนๆคะต้นนี้ของลุงต้นแรกนี่ราคาเท่าไหร่คะลุงเนี่ย
ต้นนี้ครับ
จากกระถางแรกเนี่ยบอกราคาประมาณได้จ้ะ
ต้นนี้ก็ แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าค่ะเพื่อนๆต้นแรกต้นนี้นะ อ่ะส่วนต้นนี้ที่ลุงเขากำลังรดน้ำอยู่นี่
ต้นนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าค่ะเพื่อนๆต้นเนี้ยเออ แล้วที่ใบใหญ่มากต้นนี้
สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่นห้าครับ
อ๋อเพื่อนๆคะต้นใบใหญ่ๆเอ่อกว่าเขาต้นนี้สามหมื่นห้าพันค่ะเนี่ย กระถางเนี้ยใบใหญ่มากใหญ่จริงๆค่ะ ที่มีหน่อข้างล่างสองหลอดแล้วนะคะเนี่ยใหญ่มากสามหมื่นห้าพัน
ต้นนี้
จะเป็นพวกหนุมานแผลงนะลุงเนาะ
ครับผม
เออหนุมานแผลงแต่เข้าป้ายออกมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสวยมากนะคะเนี่ย
บางคนเขาก็เรียกยักษ์บักลันครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ยักษ์บักลันครับ
เหรอคะ ไม่ใช่ยักษ์ผักลันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเลี้ยงออกมาเขาก็แผลง
แต่แต่มันคล้ายครับมันคล้ายพวกนี้มันก็ คล้ายๆกันมาก
อืม
มันมีเหมือน
ต้นนี้ราคาลุงเนี่ย
ต้นนี้เอาไว้ไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
อ๋อต้นนี้ลุงเขาเอามาโชว์ค่ะ
มา
ที่มีหูนี่ลุงเขาเอามาโชว์แล้วอย่างนี้ราคาลุง
นี่ สี่พันครับ
ต้นนี้สี่พันค่ะ ลูกเขาค่ะ ลูกเขาแยกออกมาจากกอเดียวกันนั่นนะคะแยกหน่อออกมาไม่ได้ผ่าหัวนะคะ
แยกนอแยกนอ
อันนี้สี่พันบาท
ผ่าหัวหมดแล้วครับ หัวหมดแล้ว
แล้วอันนี้ราคาลุง
ตอนนั้นนะครับ
จ้ะ ราคา
ประมาณหกพัน
ประมาณเจ็ดพันกว่าบาทค่ะเพื่อนๆต้นนี้ เป็นไม้แยกหน่อออกมาจากกอแม่เขาเหมือนกันค่ะลุงเขาแยกหน่อแยกกอออกมา อันนี้เป็นเบอร์โทรของร้านลุงเขาค่ะ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ เพื่อนๆขายบอนสี ต้นนี้เป็น เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะแม่ค้าอ๋อ
ไม้จากอาจารย์ปอส่วนอาจารย์ปอ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใบใหญ่นะคะเขียว
อืม ใหญ่มากเนาะแล้วกัดสีออกมาอย่างนี้เลย กอเขาก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเออต้นนี้เป็นลูกไม้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาตั้งไว้ที่สามพันเก้า
อ๋อสามพันเก้าค่ะเพื่อนๆต้นเนี้ยแม่ค้าตั้งราคาไว้ที่สามพันเก้า นี่ต้นใกล้ๆกันนี้จะเป็นต้นนี้ชื่อนพเก้านะคะเพื่อนๆใบสวยอย่างนี้เลยสีเขาเลี้ยงเองนะคะอันเนี้ยเจ้าของเขาเลี้ยงเอง แล้วก็มีหลอดใหม่ออกมานพเก้าต้นนี้ราคา แปดพันเก้าร้อยบาทค่ะ เขาจะมีด่างอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นเนี้ย ปกติไม้นพเก้านี่เขาจะด่างใช่ไหมพี่เนาะ อ๋อจะด่างได้อีกคือว่าต้องลุ้นใช่ไหมอ๋อ อ๋อหลอดใหม่ออกมาเนี่ยก็ให้เราลุ้นเอ่อบางใบก็ด่างบางใบก็ไม่ไม่ด่างเนาะต้องอันนี้คือ หนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆหนุมานจองถนนต้นนี้ดูนะคะสี สีแดงหวานมากสีพี่เขาเลี้ยงนี่บอนสีสวยนะคะเนี่ย หนุมานจองถนนต้นนี้ฟอร์มกอกอ หลายต้นนะคะในเนี้ย กระถางนี้หลายต้นเยอะเลยเท่าไหร่คะ
อ่าพันเก้าค่ะ
พันเก้าเนาะต้นนี้สีสวยมากเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย แล้วส่วนอันนี้เป็น เมืองเกาะเกตค่ะอันเนี้ยราคาตามนี้เลยค่ะสองหมื่นเก้า ฟอร์มกอ มีใบทั้งหมดห้าใบสวยนะคะเมืองเกาะเกตต้นนี้ อันนี้คือ เทพกนกเพื่อนๆค่ะคุณพี่ทำไมเขาเหมือนกับผ้าพันวษาแดงเลย
ไม่ใช่ค่ะเขาจะคล้ายๆกับเออคือพญามนเนาะ
อืม คล้ายๆกับพญามนใช่ไหมคะข้างเขาเป็นสีแดงเนาะเท่าไหร่คะต้นเนี้ย
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยชื่อเทพกนก อ๋อ เพื่อนๆคะเนี่ยสวยมากก้านเขาเป็นสีแดงค่ะเทพกนกเจ็ดร้อยบาทค่ะ คุณพี่คะแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่คือบับเบิ้ลค่ะ
บับเบิ้ลแดงอืมบับเบิ้ลต้นนี้เพื่อนๆดูสีนะคะเท่าไหร่คะต้นเนี้ย ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทโอ้ยไม้หลักร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ขออนุญาตจับนิดนึงเนาะ
แยกหน่อมา
เออเพื่อนๆนี่ไม้แยกหน่อบับเบิ้ลแดงต้นนี้ร้อยเดียวค่ะเพื่อนๆเนี่ยราคา สีนะคะนู่นนี่มาเต็มเลย ต้นนี้
หนุมานจองหนนค่ะแยกเขี้ยวมา
อ๋อจองถนนเขาแยกเขี้ยวมา
คล้ายๆแยกหน่อค่ะ
เท่าไหร่คะต้นเนี้ย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทจองถนนต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสีมาแล้วนะเนี่ยอันนี้อะไรคะคุณพี่
มีลูกไม้ค่ะลูกไม้สองต้น
ต้นนี้เป็นต้นนี้สีหวานๆแล้วก็มีป้ายเป็นลูกไม้
อ่า มีสองต้นในกระถางนะคะ
อ๋อกระถางนี้เขามีสองต้นเหรอคะอ๋อ
ใช่ น่าจะมีหัวโตละ
ในกระถางนี้ โอ้มีสองต้นคู่กันเนาะเออใหญ่พอๆกันเลยด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะอ๋อพันสองร้อยเก้าสิบบาทต้นนี้ค่ะเพื่อนๆลูกไม้นะคะเนี่ยแต่มีจะมีความป้ายด้วยค่ะนั่นน่ะสวยมีความป้ายสีขาวออกมาเออ
ป้าย
สวยค่ะเนี่ยต้นเนี้ย ราคา ประมาณพวกเนี้ยกระถางละ
ร้อยละเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบบาท
สองต้นสามร้อยห้าสิบค่ะนี่คล้ายๆลูกไม้จะชื่อคล้ายๆสุนทรภู่
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอคะคล้ายๆสุนทรภู่อืมพวกนี้ร้อยเก้าสิบบาทนะคะอ๋อ
ไม้เพาะเมล็ดนะคะใช่
ก็จะมีอันนี้เป็น อันนี้อะไรคะคุณพี่คะ
ตีแดงหนูไม่แน่ใจอ่ะมันทีมันผสมกันหลายแม่อ่ะพอมาปลูกพอมาเพาะมันก็จะกลายไปเรื่อยอะค่ะ
เหรอ อ๋อแต่ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะร้อยเก้าสิบบาทเนาะอันเนี้ยเพื่อนๆคะเนี่ย
เว้นอันนี้นางกิรินี
อ๋ออันนี้กีรินีต้นเล็กนะ
กิรินีต้นเล็กแยกหน่อมานะคะต้นนี้
แยกหน่อมาไม่ใช่ไหมผ่าหัวเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ยต้นเนี้ย
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทอ๋อจ้ะมีชื่อร้านไหมคะชื่อเบอร์ร้านนี้ชื่อสวนมีมน
หลอดใหม่มาแล้ว
สนใจต้นไหนโทรติดต่อทางร้านได้เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวยายจะขึ้นเบอร์โทรให้อ่าพร้อมกับชื่อร้านเนาะให้ชมบอนอ่าก่อนสิ้นปีว่าราคาบอนณตอนนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้คือ สุดปรารถนาค่ะเพื่อนๆน้องขาสุดปรารถนาต้นนี้
พันสามจ้า
หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะเพื่อนๆสุดปรารถนา เอ่อน้องมีทั้งหมดห้าใบแล้วเอ่อเขาเริ่มกัดมาแล้วนะคะเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็จะมี เอ่อจ้ะแล้วก็จะมีอันนี้ เป็นพันเรืองค่ะ เพื่อนๆไม้โบราณใช่ไหม
ตับวีรชนค่ะคล้ายๆนายทองเหม็นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ตับวีรชนค่ะ อันเนี้ยพันเรืองคล้ายๆกับพวกนายทองเหม็น เอ่ออันนี้เท่าไหร่คะหนู
อันนี้เก้าร้อยจ้า
เก้าร้อยบาทค่ะ แล้วส่วนอันนี้เป็นสักกะนิมิต
แผงมาจากอ่ามัคควานค่ะ
สักกะนิมิตต้นนี้ก็คือ เอ่อแผงมาจากมัคควานรังสรรค์ต้นนี้เท่าไหร่คะแม่ค้า
อันนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทค่ะต้นนี้สักกะนิมิตเพื่อนๆคะอันนี้คือปลาบู่ทองค่ะปลาบู่ทองต้นนี้ไม้โบราณไม้หายากนะคะ
พอเอามาตั้งปุ๊บพี่ก็เลยโลภเลยพี่ก็เลยเอามาขยับวางเนี่ย
รอบนี้ น้องเขามีมาหนึ่งต้น
พี่ตั้งเองอะมันไม่ใช่อย่างนี้
หนูต้นนี้เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทค่ะปลาบู่ทองต้นนี้ อ่าเพื่อนๆมีนี่อีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้คือ ไม้ตัวเอกในรอบนี้เลยนะคะเท้ารำไพค่ะ เอ่อเขาจะเป็นบอนก้านแดงอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็มีหลอดออกมานะคะเพื่อนๆเนี่ยเท้ารำไพค่ะจะเป็นอย่างนี้เลยเท่าไหร่คะหนู
พันหกค่ะ
พันหกร้อยบาทใครที่ตามหาตัวนี้เป็นไม้ rare item ไม้หายากรอบนี้น้องเขาได้มาหนึ่งต้นค่ะเนี่ยพันหกร้อยบาทค่ะเท้ารำไพ แล้วก็รอบนี้มี baby มาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆไม้โบราณไม้หายากมี baby ราคา อ่า soft ๆลงมาสำหรับท่านไหนที่ อยากได้ไปเลี้ยงไว้ชมในราคาที่ ย่อมเยาลงมา ก็มีเยอะเลยค่ะเนี่ยสีปราดต้นเล็ก มีหลายกระถางค่ะอาหนูสีปราดนี่ราคาเท่าไหร่คะ
สิบบาทต้นนั้น ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเนาะแล้วอันนี้ราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะเพื่อนๆอ่าต้น
ต้น
เล็กสีปาดแต่ว่าไม่ใช่ลูกเจี๊ยบนะคะน้องเขาเริ่มมีสีมาละ
กัดสีแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ
เออราคาเท่ากันไหมสามต้นเนี้ย
เท่ากันค่ะ
อ๋อ
สี่ต้นค่ะ
อ๋อมีสี่ต้นเนี่ยเนาะจ้ะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็มีพญาพันวังด้วยค่ะพญาพันวังอ่าต้นเล็ก มาปล่อยต้นเท่าไหร่หนู
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทเหมือนกันค่ะพญาพันวังมีหลายต้นนะคะเท่ากันหมดไหมราคา
เท่ากันค่ะสี่ต้นสี่ร้อย
อ๋อมีสี่ต้นต้นละสี่ร้อยเหมือนกันค่ะพญาพันวังสวยนะคะพญาพันวังเนี่ย อ่าอ่าอันนี้คือต้นโตเขาใช่ไหมหนู
ใช่
พญาพันวังต้นโตอันนี้คือโตขึ้นมาจะอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆพญาพันวัง อันเนี้ยลูกเขาเนี่ยค่ะถ้าใครสนใจเอาไปเลี้ยง ต้นละสี่ร้อยบาทค่ะอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นรัตนพลเท่าไหร่คะหนู
รัตนพลเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทมี
ไม้ต่อค่ะ
มีเรือนหลวงด้วยนะคะเนี่ย
นี่ค่ะต้นแม่ค่ะเรือนหลวง ต้นพี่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 
เออ อันนี้เรือนหลวงต้นที่กัดออกมาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใครต้องการเอาต้นเล็กไปเลี้ยงก็อย่างนี้เท่าไหร่คะหนู
พี่สาวค่ะ อันนั้นสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะเรือนหลวงนี่คือแม่กลองค่ะแม่กลองต้นนี้ฟอร์มกอละสวยแล้วค่ะอ่าไม่ใช่ธิดาแม่กลองนะคะมันจะมีสองอย่างอันนี้ก็คือแม่กลองธรรมดาสีสวยแล้วค่ะเท่าไหร่คะแม่ค้า
อันนี้เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาทค่ะเพื่อนๆหลอดใหม่เขาออกมาสวยหวานฉ่ำอย่างนี้เลยค่ะแม่กลอง
กำลังจะออกอีกหนึ่งหลอดค่ะ
อืมมีหลอดน้อยออกมาแล้วใช่ไหมอ่าจ้าค่ะจะมีดาบขุนแผนด้วยค่ะมีดาบขุนแผนมาอีกหนึ่งต้น
ค่ะ
ดาบขุนแผนนี่เท่าไหร่คะแม่ค้า
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทค่ะเพื่อนๆดาบขุนแผนต้นนี้เพื่อนๆดูนะคะสีสวยจ้ะ ไม้หายากนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อร้านน้องเขาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะของขวัญบอนสี ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สาม ค่ะอันนี้คืออัปเดตล่าสุดก่อนถึงปีใหม่นะคะส่งทั่วไทยค่ะอยู่ที่ไหนก็ส่ง <laughs> สีบุรีรัมย์ต้นนี้น้องเขาพร้อมตั้งกอแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะสีบุรีรัมย์นี่เป็นไม้ rare item อีกตัวหนึ่งนะคะหายากแล้วน้องเริ่มกัดลายออกมาอย่างนี้แล้วค่ะ
ห้าใบหนึ่งหลอด
เลี้ยงอีกหน่อยเป็นฟอร์มกอสวยเลยอะค่ะเนี่ย เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
พันสองร้อยบาทค่ะต้นนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกลูกไม้อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆสีออกมาหวานฉ่ำอย่างนี้เลยค่ะต้นนี้เท่าไหร่คะ
ทางกระถาง สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสวยมาก
เนี่ยค่ะในกระถางเนี่ยค่ะสามร้อยห้าสิบหมดเลยค่ะ
เพื่อนๆนะดูกระบะนี้นะคะกระบะนี้เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยราคาสามร้อยห้าสิบบาททุกต้นทุกกระถางค่ะเพื่อนๆเนี่ย สนใจ ต้นไหนนำไปเลี้ยง อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยอืม
สวยมากค่ะ
สีเขามาแล้วทุกต้นเลยนะคะเนี่ย สามร้อยห้าสิบบาททุกกระถางลูกไม้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายบ้างนะคะสวัสดีค่ะ